ป่าไม่ได้อัด อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในช่องดักโอเคเป็นกันเองตอนนี้ก็ถึง ep สามกันแล้วนะทุกคน อย่างแรกเราต้องออกไปนอกบ้านกันก่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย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 อย่ายิงมั่วกันดิ ไอ้หน้าหมาแกอย่ายิงมั่วอีกหน้าหมา อยากลงก็ลงไปไกลๆสิ เฮ้ย
เหมือนว่ากูโดนด่า
อุตส่าห์แปลงร่างมาแล้วอุตส่าห์เกิดใหม่แล้วนะ อุตส่าห์กดคำว่าเกิดใหม่แล้ว
อะไร
เริ่มแรกเราจะมาตัดไม้ตุนไว้นะครับผม
พวกแกเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าง
แปลงเลยเออเอาเฮ้ย
โอ๊ะ
เฟสไม่เอบอกให้เอาระเบิด
ใครกัด
อันนี้อันนี้อันนี้
มันไม่มีระเบิด
อันนี้ โดนอันนี้
มันมีแต่ไอ้วอ
ทำอะไร
จะไม่ซื้อของ
ใส่
เอาไม่ได้เพราะเพราะเพราะเพื่อนผมเผลอเอา
มัน
กูไปเข้ารหัสใคร
netherite ออก
โอ้ยเข้าบ้านทำไม
เอากูเข้ารหัสใครเนี่ย
ออกไปไกลๆอย่ามายุ่ง
โม อะไรเนี่ย เอา รหัสกู ไอ้สัตว์
ออกไปหน้าหมา อย่าออกไปจากบ้านฉัน
กูลังไป กูลังไปกูลังไป
ไม่ใช่บ้านแก
กูมามันมา
ออกไป
ตายไม่ใช่
ออกไป ออกไป
โดดยิง บ้านตัวนึงบ้าน
ว่าทำไมเลเวลเป็นอย่างนี้วะ
ออกจากบ้านแล้วออกจากบ้านแล้ว
ทุกคน เราต้องออกไปทำไอ้นี่เพราะว่าผมมีอาวุธเยอะ
กูยิงไม่ได้อยู่กูยิงไม่ได้ โอ๊ะกูตาย
รีบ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 หนีรีบหนี
กูตายกูตายมันมันตามศพกูแล้ว
มันเห็นกู
ไม่ช่วยหรอก
นี่เราขนาดใส่ netherite นะครับเนี่ย
ไม่ได้
กระสุนมันยังเข้ามาเลย
แม่ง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 มันเริ่มจะทนไม่ไหวอย่าให้ใช้ ที เอ็น ที นะ
เพราะว่าช่วยกูว่าของกูเอง
โลกพังแล้วไม่นะ เอ้ยฉันไม่มีวันยอมตาย หนีเลยเข้าบ้าน
ปิด
ฮ่าฮ่าไว้สวนน้ำหน้าสวนน้ำหน้าไป
กลับเข้าบ้านดีกว่า ไปฟาร์มเวลกัน
ซอมบี้แม่ง
ปาไปฟาร์มเวล
คนอื่นอยู่เองรู้ตัวปะเนี่ย
อ่าฟาร์มเวล
ตอนนี้ผมอายุหกสิบแปดแล้วนะครับทุกคน
กูอะไรกัน เหมือนกัน เพชรเหมือนกันเลย
แน่จริงก็เข้ามาให้ได้ดิอุ้ยไอ้กากเอ้ยเปิดประตูก็เปิดไม่ได้เออ
มันไม่มันกดดันกูอยู่ตรงเนี้ย
มันไม่กากนี่หว่าก็นี่ประตูเหล็กจริงๆ
ปาไปฟาร์มเวลกันบ้างเลย
ฟาร์มเวลไหนอะ ว่านี่มันอยู่หน้าบ้านเราเต็มเลยเนี่ยมันจะยิงเราอย่างเดียวเลยเนี่ยทุกคน ขออนุญาตสักแป๊บนึงใช่ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ออกไปข้างนอกดีกว่า เฮ้ย ออกไป ไม่ใช่บ้านพวกแก แกออกไปให้หมดเลย
เปิดไหมวะ
ออกไป
เฮ้ย
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม ขอจัดการให้มันให้เรียบก่อน
ร้อยหัวแตก กูกูจัดการไปตัวหนึ่งไม่รู้มัน
ก่อนที่จะทุกคน ผมจะฆ่ามันผมขี้เกียจยิงมันไปด้วยแล้วมันก็ยิงเรามาด้วย
เดี๋ยวกูตามให้เดี๋ยวกูตามให้
เฮ้ยของเขาเป็นภาษาอังกฤษ
เรียบร้อย
โอ้ย เคส
กูฆ่าได้สี่
มึงออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้
ต้องใช้ขวานนะขวานมันแก่งนะเว้ย
รอดิ
หน้าหมาออกไปให้หมดเลยตายไม่ใช่บ้านแกปิดประตูปิดปิดปิด
เรียบร้อย ดาวสอง
ใช่บ้านแก แกอีกตัวนี้ตัวเดียว เราเป็นโหมด survival ดีกว่าทุกคน
โอ้ ยเหี้ยรัด
จัดเลย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยสี่แม่งรัด
เดี๋ยวทุกคน
ผมจัดการเสร็จหมดแล้วนะคะ
และ ข้างในแง่จริงก็มาดิโอ้ย ไปแล้วดูซอมบี้ดีกว่า เฮ้ยซอมบี้ตัวน้อยน่ารักจะตุ๋ย เฮ้ยน่ารักจังเลยเอ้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 ย
ใช้ขวาตีใช้ขวาตีใช้ขวาตี แป๊บนึงนะครับขออนุญาตแก้ปัญหาก่อน ขอดันมันออกไปแป๊บนึงนะฮะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาเก็บของกัน มั้งนะ แต่ก่อนอื่นขอเพิ่มความสว่างให้อีกนิดนึง
ไม่เก็บไป
ไม่ต้อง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 ตรงนั้นก็มีความให้เรา
โอ้เพชร
ครับเอ้ย game mode ไหมอ่ะไม่เอา iron มาก่อนนะเอ้ยไม่ใช่
ไม่เป็นไรได้ไหม
iron นี่ก็จบ แล้วค่อย game mode เอ้ย netherite เอ้ยเอ้ยทำไมต้องใช้ netherite มา
ไม่ซื้ออะไรได้ส่งก็บอก จัดไปดิ
อ่ะมัน creative mode เหมือนเดิม
เนี่ยทุกคน
Survival
แน่จริงก็มาดิไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่หน้าหมาแกก็มาสิ
เป็นไรจักรวาลให้ได้
เนี่ยไอ้โง่แกออกไปไกลเลย <laughs> สุดน้ำหน้า อะ มันมองอะไรกัน อ๋อมันมองไอ้พวกนี้ไอ้พวกคนหน้าหมานี่ แน่จริงก็มาดิอุ้ย อ่ะมาผมมันนอนสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับทุกคน
ผมไม่เคยเล่นหมดเลย
โอ้ยผมนอนไม่ได้ติดหัว
เฮ้ยยิงไม่โดน
นอนแบบนี้ก็ได้นอนนอนข้างๆเตียงก็ได้
ดาว ได้
เอ่อ ทุกคนผมตื่นขึ้นมาแล้วมันก็เป็นแบบ เอ ส ซี พี หนึ่งเจ็ดสามมันมาได้ไงไม่รู้เลยทุกคน
เราเข้าที่ลับเลยทุกคน
เก็บสี่ ตอนสุดท้ายคือเก็บสี่
มันมาได้ไงไม่รู้ อย่าทำผมนะโอ้โอ้
แบบบอลชา
เพื่อนเข้ามา
อ้าวอุ้ยเดี๋ยวมันเข้ามาจัดการเรา
เวลสี่เองอะ
หนีหนีให้มันเข้ามา
เรียบร้อยใส่เดียวหนึ่ง
หนีให้ เอส ซี พี พวก S พวกไอ้คนจัดการเข้ามา
เอ้าทำไมตีไม่ได้วะ
ต้องใช้ปืนอาวุธเน่นไป
เฮ้ยฟีฟ่ามี
ไล่มันออกมา
ไปแล้ว
มอดปืนด้วยเหรอ
เฮ้ย
ไปแล้ว เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสามเนี่ยตามกูมาก็แล้วกัน ไอ เอส ซี พี มันตามมา
ตามให้มันตามมาหน่วยรบเราอยู่ไหนวะเอ้าหน่วยรบเราอยู่ไหนหมดอะ
เอ้า เอ้าหน่วยรบอ่ะ ไม่เป็นไร spawn เอาก็ได้ มึงอย่านะ
เอ็งมีมอดปืนปะ
ไอเอสซี พีมึงอย่านะ
ตอนเราหันหลังเดี๋ยวมัน
มึงอย่านะ
เอ็งมีมอดปืนปะ
จะตี
มึงอย่านะไอ เอส ซี พี หน้าหมา ขอ spawn แป๊บเดียวนะ
เพชรมีมอดปืนเอ้ย ฟีฟ่าเอ็งมีมอดปืนปะ
อย่านะกู spawn แป๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ย
เข้าไปเพื่อน
เบาเสียงเลย ปิดเสียงให้หมดเลย
กูได้เก็บสามอ่ะ โดนล้าน
ถ้าเกิดมันฆ่าเสร็จแล้วก็จะฆ่ามันไปด้วย
ล้านอ่ะ
เดี๋ยวช่วยฆ่านะเพื่อน
ไอ้สัตว์จะเก็บสี่แล้ว
เอ้าตีไม่ได้ ขอโทษ เย้
เพิ่มเพิ่มเพิ่มจำนวนหน่อยเพิ่มจำนวนหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่สามคนดูก่อน แค่ไปข้างนอก
ตายห่า เหรอ กูเล่น Free Fire อยู่ไอ้เหี้ย เมื่อวานกูเก็บ
เราว่าเราไปทำอะไรที่ใหม่ดีกว่าไหม
เฮ้ย ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน นี่ไง ไม่ไง
เฮ้ยเราทำแท่งอันนี้ไว้แล้วเราก็ไปหาของได้สบายดิ
ไม่ไง อ้าว
ออกไปหาของ
ทำไมได้เก็บสามอีกแล้วอ่ะ
ข้างนอกได้สบายเลย ไปเราจะออก
เฮ้ยกระสุนมาจากไหนวะ
เร็ว ไป
อ๋อนี่ไงมัน
พี่ขอดูตั้งค่าใหม่ก่อน
มันมาช่วยมันมาช่วย
อย่ามายิงใส่กูนะ
นี่ไงมันยิงใส่
เฮ้ย เฮ้ยจะออกมาได้แล้ว
เฮ้ยเลเวลฟรีเลเวลฟรีขอเก็บก่อน
โอ้ย เอส ซี พี หน้าหมา เก็บโดนเลย นี่จะก็ออกมาดิโอ้ยไอ้โง่ ออกมาดิโอ้ยออกไม่ได้รู้อยู่แล้วนะโอ้ยไอ้กากเอ้ย
ใส่แล้วใส่ใส่
อะไรมึงจะเปิดทำไม
กูบอกแล้วอันนี้ร่างใหม่กู ร่างใหม่กูก็คือการแอบหลบเอ้ยเอ้ยมันดักมึงมันดักมึงมันดักมึง
อะไรเนี่ย
เอาใครยิงกู
ไม่ยิงกูหาพ่อมึงสิ
โคตรเชดอ่ะ
ไหน
ขออนุญาตจัดการแป๊บนึงนะครับ
อ้าว มึงตั้งใหม่อ่ะ
มาดิ เอ ซี พี หน้าโง่จ่าเปิดทางให้เลยนะเว้ยเฮ้ย มาดิมาดิ ว้ายจะเก็บดิน ไปไกลไป โอ้ยกูเยี่ยวอยู่ไปไกลไป อ่ะเสร็จแล้วไปฉี่ใส่นี่ต่อดีกว่า โอ้ย
โดนกระดำ
โอ้ยเจ็บหำโอ้ยกูจะตายเลย ทุกคน เอาไงดีเนี่ย วันสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ้ยไปนอนดีกว่าช่างมันช่างหัวมันมันจะไปที่ไหนก็แล้วแต่มัน แล้วก็แค่นอน โอเคคุณรู้เลย monster นี่ไง monster
กูย้ายเตียงไปนอนตัวอื่นก็ได้ ไปเดี๋ยวกูย้ายเตียงไปอยู่ตรงอื่น
อ้าวบอมหมดพี่ฟูแล้วเว้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปย้ายเตียงไปที่อื่นก็ได้ฮะ
บอมหมดพี่ฟูแล้ว
ก็ไปดีกว่า
เดี๋ยวผมย้ายเตียงไปนอนที่อื่นก็ได้ครับผม จบ
มันมันยังอยู่เลยทุกคน
แอของ
เอ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วนี่
ทำไมมันมาสองตัววะ แล้วหัวแม่งติดอีก
ใครไม่ spawn ให้กูอ่ะไอ้ ไม่ได้ spawn มาผลักกูหาพ่อมึงเหรอ
เอาเอาเอา
เฮ้ยออกไปข้างนอกดีกว่า
เอ้ยไอหน่วย เอส ซี พี แม่งไม่ยอมจัดการ
รวยซะพี่ตายหมดแล้วอีห่า
มึงจะกระโดดเก้เพื่อนเหรอ อย่างนี้เราไปหาของข้างนอกดีกว่าฮะ
กูเห็นมึงขยับนะ อย่าทำเนียนะกูเห็นมึงขยับนะ
วันนี้เราจะมา
นั่นไง
มา
ขยับเต็มสองตาเลยหนีดีกว่า
เอ้ยเราไปสร้างกรงกักขังมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เอา
มันจะมาโผล่เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ชุดเกราะก่อน
เอ ซี พี
ใส่ชุดเกราะก่อน เอาข้างในมันอยู่ไหนอะ เอา
ตัวอะไรอ่ะ
เกาะตัว
ตัวอะไรอ่ะ
ฮีโร่บายหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตัวอะไรอ่ะ
อย่าพลาดสายตากับมันอ้าวมันขยับมันขยับ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
ใส่เลย
อะไรเหรอเพื่อน โอ๊ะ เอส ซี พี ว่ะ อย่าเพิ่มมาพาสายตากูได้
มาได้ไงอ่ะ
ฮะ มันมาเอง
เอ็งกดเลย
อย่านะ
เอ็งหาบทหนึ่งหนึ่งดิ
เข้าไปในบ้านดิเข้าไปบ้าน
เฮ้ยเร็ว
กูหนีแล้วเออ
เอา
เอาอีกไอ้กูด้วย เฮ้ยหน่วย เอส ซี พี ไปจัดการมันอุ้ยทำไมไม่จัดการวะ
ปอนเร็วหาบท หนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้บทอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งเหรอเออ
Survival
บอลเล่นอะไร
นี่มึงมายิงกูหาพ่อมึงเหรอไอ้
เฮ้ยชื่อชุดบทขวาดีกว่า
ทำอะไรผิด
มึงไปตีมันเหรอ
แล้วมึงจะยิง
เสกเพิ่มเลยเหี้ยแม่งลูกน้องไม่ดี
หนึ่งหนึ่ง
โอ๊ย
เขาเรียกลูกน้องไก่ไง
ย่า
ทำไมไม่ตีมันอ่ะ
มันตีไม่ได้ มันเก่งมาก
จริงเหรอ ลูกลูกปั้นโมรณะตีไม่ได้เหรอ
เออ
ลองตีกูดูหน่อย
ตูดแม่งโคตรดำอ่ะ
มันมันมันขี้แตกไงเอาดาบตีมันดิ
เนี่ย
เฮ้ยเตรียมตัวไปนะ
เออทำไมมัน มันมันเป็นอัมพาต
ตูดแม่งดำทุกคน ตูดแม่งโคตรดำเลย แล้วมึงจะมายิงกูทำไม แล้วมึงจะมายิงกูทำไม กูทำอะไรผิด มึงยิงไอ้ตัวนี้เนี่ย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 ตัวที่กูอยู่ข้างด้วยเนี่ย แค่นี้ก็ชิวๆแล้ว นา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 อุ้ยเจ็บ ใครยิงใครยิง
เอ้ย ปอนมันใส่เลขห้องทำไมอ่ะ
ในบ้านก็มีหนึ่งตัว ก็ไปแอบในบ้านดีกว่า มาเพื่อนรัก เพื่อนรักอยู่ในบ้านด้วยกันเถอะ มาเพื่อนรัก ไอ้เหี้ยแม่งมองเป็นเพื่อนเลยเหรอ ก็เนี่ยก็มันอยู่ในบ้านกับเราอ่ะมันก็ได้เป็นเพื่อนเราสิ
เฮ้ยพี่ว่าพี่ว่าเล่นถึงวันไหนอ่ะ
ฮะ
ตอนนี้ อี พี สาม
ไอ้แล้วมึงรู้ได้ไง อี พี สาม
อ่ะมึงบอก มึงบอกในคลิปอ่ะ
โอเคทุกคน สวัสดีเพื่อนรักเราไปเที่ยวกันไหมเพื่อน
โอ๊ยมึงตีกูทำไม
ไปเที่ยวกันไหมเพื่อน ว้ายหน่วย เอส พี ไม่จะตีกูหาพ่อมึง ว่ามึงอยากจะมึงตัวเพื่อนรักมากอดกันหน่อยสิ มากอดกันหน่อย มากอดกันหน่อยเพื่อนรัก เพื่อนรักมากอดกันหน่อย กอดกันหน่อยกอดกันหน่อย มันคือจีดำ ไอตูดดำ
กด ปอน
ไอตูดดำ ไอตูดดำ
ไปกดเลยปอน ใครยังไม่กดอ่ะ เออเอาเลย ไปเลย หมด สี่สี่ แบบไฮไลท์
ดูการต่อสู้กันนะคะทุกคน
เขาแดงเดือดทุกนัด
ขอดูการต่อสู้อยู่
อันนี้ต้องยิงอย่างเท่านั้น
แล้วซี พี หนึ่งจุดสามมันตีไม่ได้เพิ่งรู้
เอ้ยมีตัวนี่หว่า มีตัว
ปรับโหมดพี่ฟูก็ไม่ได้งั้นกูต้องใช้ระเบิดเหรอ
ไอวอลไม่จำกัด ฮะไหน ไอวอลไม่
แค่ขอว่าอย่ามาโดนบ้านก็แล้วกัน
ทำอะไรอยู่อ่ะทำอะไรกันอ่ะ
แค่ขอว่าอย่ามาโดนบ้านก็แล้วกันนะ
ปอนเอาตึงๆหน่อย
เอวตัวแล้ววะ
มาดิ
ไหมครับ
สัตว์
ต้นน้ำไอเมลแรกกับเวเวฟ ของแท้
อะอะ
ทำไมเมลของปลอมมึงยอมแลกวะ
มึงล้านอ่ะปังปอน
ของปลอมนะใช่กูอยากได้
ล้านกู
ไว้โดนเผาไปดิโดนเผาไปดิ
อย่าไม่ได้เพื่อน
ยิงหัว
ของปลอม ของเขายิงตัว อ้าว
โดนเผาไปดิ
ของมึงอ่ะเป็นของปลอมมึงแรก
โชว์มาโดนเผา
อีกตัวนึงอ่ะ
เฮ้ยทำไมแม่ โชว์
บนราคาได้
ไอโชว์มันโดนเผา
แดง
เผามัน
นายเอ็งแพ้เผาใช่ไหมเอ็งแพ้โดนเผาวาย
แม่ แอะแอะแอะ
วายสีเปลี่ยนเลยเสียเปลี่ยนเลย
อ่านว่า
สีเปลี่ยนเลยเป็นสีแดง
นี่ไงนะเมล
วายจุดไฟเพิ่มดีกว่า
สีเปลี่ยนเลยสีเปลี่ยนเลยสีแดง
ฮะ
จุดไฟเพิ่มดีกว่า
ปะ
ไปที่อื่น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จุดไฟเพิ่มดีกว่า
เดี๋ยวนี้ใจเย็น เดี๋ยวเราเหยียบเองเรียบร้อยแล้ว เอาเล่น
เรานำอยู่หนึ่งศูนย์ตอนนี้
มาดิเอามาดิ เฮ้ยลุมอ่ะ ไอ้ลุมไอ้สัสโอ้โห
ดาว
เอ็มพีเนี่ย
เฮ้ยระวังมันมีผมนะไอคนคนที่นั่ง
เฮ้ยระวังลูก
ไอคนที่
ไอโชว์
คานอะ ระวังมันมีเข็ม
ไอโชว์ SCP หนึ่งเจ็ดสาม มัน game mode creative
ทำไม่เลยสัตว์
ไอ SCP หนึ่งเจ็ดสาม มัน game mode creative
นะเฉย
มันอะไรนะ
มัน game mode มัน game mode โกมันบินได้ ไอ SCP เนี่ย
บินได้เหรอ
มันบินได้กูตะกี้กูเห็นมันบิน มัน game mode มันโกง
มา
ไอ SCP มันโกงทุกคนใช่ไหม
ของเขามันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เนี่ยเองดูเลย
น่าจะนะ
เพราะเราก็ไม่รู้
ของเขามีซองควง X สามนัดเลยนะ
ใช่ก็เอสามนะ
แล้วเราก็ไปตีมัน แล้วมันก็มาตีเรากลับเฮ้ย
แล้วมันจะมีคำสั่ง
ไอ้โง่เฮ้ยแล้วเราก็ไป game mode กับมันด้วยสิเราจะได้ตีมันได้เนาะ
เอาเลย ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
มันลุมอ่ะ
ใช่ไหมเราจะได้ตีมันได้ใช่ไหม
ด้วยด้วย โอ้
เจ็บสอง สี่คิวอะค่ะ
กูแค่สามคิวเองอ่ะ
อุ้ยเขาก็แถวเขาสูงอะ
ก็อันนี้มันมีอันนี้มันคือ รองเท้ากระโดดสูงอ่ะ
ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนผมจะขาย
อย่างนี้ก็ปีนไอวอลได้เลยดิ
ได้
ฮัลโหล
วัตถุฟากนี่ไงแดง แดงแล้วอ่ะเจ็บหนัก
ขอปีนไอวอลก่อนขอปีนไอวอลก่อน
ตอนนี้เจ็บหนักอ่ะ ได้เลย
เอาโตสกาย
ปัญญาก่อนไอ้เหี้ยเกือบตาย
ยิงไม่โดนเลย ไปไหนหมดวะ
ก็จะอยู่ลงไหนอ่ะ หาไม่เจอ
แดงเถือก
อยู่บนอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านโอ้
ว้าว
แรงเลยอ่ะ ตอนไหนบอกว่าตั้งค่าเองเล็งหัว
เล่นไหม
แม่งเล็งแต่ตัวไอ้สัตว์
ไม่เอาไม่เอา เพราะว่าอยากเขาตาย
ล่ะ กูโดนหัวเด็ดตลอดเลยอ่ะ
กูจุดดีทีใส่ เอส ซี พี
ถึงแม้เขาจะลองเล่นครั้งหนึ่งแต่เขาก็ยังตายเหมือนเดิม ไม่เชื่อลองดูดิ เขาตายอ่ะ
เขาอยากเล็งหัว
วิดีโอกากาซิ่งมา
ปังปอนเขาเคยมีฉายายิง
ทุกคนดูนี่สิ
ราชายิงหัว
เราจะปิดบังมันครับไม่ให้มันออกมา
แค่นี้ก็จบจบ
ยาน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  ลงหลัก
ยาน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 
โอเคครับต่อไปนี้มันจะออกมาไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ครับทุกคนต้องเชื่อผมนะครับอีแก่
โอ้ย เฮ้ย
<laughs> ผมหลอกทุกคนนะครับ
ตาทางยังอยู่นิ่งๆก่อน
มันออกมาไม่ได้หรอกเชื่อผมดีทุกคน ผมว่าแหละหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้
โอ้ยปิดข้างบนด้วย
กระโดดขึ้นบ้าน ไม่ได้ไปเถอะ
ติดข้างหน้าเป็นหิน
โอ้ยตั้งอะไรกันวะเนี่ย
ไม่เคยได้ยินเหรอ กังฟูสปอร์ตไม่ได้
แต่สลับดิ บุ้มนี่ไง ไหนนั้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 นอยู่ไหนวะนั้นนั้น
ดาวหนึ่ง อุ้ยแดง
บุ้มบุ้มไม่นะไม่โดน
ไอ้เหี้ยแดงไม่ตายอ่ะ เฮ้ยสตางค์ข้างล่างมันจะชุบกันอ่ะ สตางค์เร็วมันจะชุบกันแล้ว
เว้ยสองคิว
เย้
ตึงๆเลย
เป็นไงอ่ะเราอ่ะเราเรายิงหัวอ่ะ
damage damage เขาสามร้อยห้าสิบสี่
damage เขา
เอ้ยทำไมหัวมันใหญ่จังวะ ไม่รู้อ่ะ
ก็มัน
รอบนี้หัวใหญ่
อันนี้ก็ รอบนี้หัวใหญ่ใช่
อย่าผลักกันนี้
กูให้กูดันเลยไง
ไม่เอาไปแล้วครับเครื่องเสียงมันไกล
มีตัวนึงเจ็บบ้าง ดาว
เอาเลย
อีกตัวนึงไปไหนอะ อยู่ในบ้านเหรอ
ดาว
รีบซ้ำรีบซ้ำ
ซ้ำมาเลยซ้ำมาเลย สวย มาแล้ว
เอ้
หนึ่งคิว
เอ้
ยังไม่ได้
สองคิว
ยีไปดิอ่ะ ยีไปดิอ่ะ
เฮ้ยกระสุนไม่จำกัด
อ่า
ไอ้มังกรเน้นยิงหัว
กระสุนเลขแปดกับได้
แม่งเอาคิวเดียว
เฮ้ยโป วิ่งทะลุไอวอ
ไม่ได้วิ่งทะลุไอวอลเหยียบหัว